เรามาดูการหมุนของล้อของ Ford Everest นะครับผม นี่นะครับ อันนี้อยู่ในโหมด 4 Full Time นะครับ 4 Full Time ถ้าผมหมุนล้อหลังขวา ย้อนกลับ อันนั้นจะหมุนไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าเฟืองท้ายเป็นระบบ อิสระไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้ผมหมุนล้อนี้นะครับ คุณจะดูนะครับ ดีมครับหมุนล้อหน้าให้ทีครับ ดีมหมุนล้อหน้าให้หน่อย อันนี้4 Full Time จะเห็นว่าหมุนล้อหน้าจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับล้อหลังเลย นะครับ คราวนี้ดีมมาหมุนล้อเดี๋ยวนะ ถ้าหมุนล้อหน้า อีกทีนึงล้อข้างนี้ล่ะหมุนไหมเดี๋ยวดูนะครับ ล้อข้างนู้นก็ไม่หมุนอะไรเลยนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ ก็ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกเพลากลาง ในทางกลับกัน เดี๋ยวดีมลองหมุนล้อท้ายนี้ให้ครับ ก็อิสระต่อล้อหน้านะครับ อันนี้คือภาวะ 4 Full Time ของ Everest ที่ไม่ได้ล็อกเพลากลางนะครับ เพราะว่าสมองกลมันจะจัดการ control การหมุนของล้อเอง